สวัสดีจ้า มาพบกับซ้อกี้แซ่บบักคักทำกินทำขายสร้างรายได้อีกแล้วนะคะสำหรับมื้อนี้นะคะซ้อกี้ก็สิพาไปเฮ็ดเมนูทำกินทำขายคือเก่านะคะสำหรับมื้อนี้เสนอเป็นเมนู ขนมโป๊งเหน่งนะคะ ขนมโป๊งเหน่งเป็นขนมโบราณแต่เก่าแต่เดิมนะคะ ที่ยังคงสูตรไว้อยู่นะคะ หรือว่าผู้ใดอยากเอาไปทำขายก็ลองเอาไปทำขายกันได้นะคะ ผู้ใดอยากเอาไปลองเฮ็ดกินให้เด็กๆอยู่บ้านกินก็ลองทำตามคลิปนี้ได้เลยนะคะจ้าก็ไปเบิ่งวิธีทำและส่วนผสมกันเลยนะคะทำง่ายมากๆเลยนะคะ สามารถทำกินทำขายได้แบบ ง่ายๆเลยนะคะจ้าไปเบิ่งวิธีทำและส่วนผสมกันเลยนะคะ ก่อนจะไปเบิ่งนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ซ้อกี้นำด้วยจ้าขอบคุณหลายๆนะคะสำหรับการติดตามนะคะ ขอบคุณมากๆจ้า จ้าก็มาเบิ่งส่วนผสมของเฮาเลยนะคะ ส่วนผสมก็จะมีลูกชิ้นนะคะไส้กรอกนะคะเฮาจะใส่ไส้กรอก ยี่ห้อใดก็ได้นะคะ ตามความชอบเลย แล้วก็จะมีแป้งสาลีอเนกประสงค์นะคะสองร้อยกรัมนะคะ แป้งข้าวเจ้านะคะ สามถึงสี่ ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็จะเป็นน้ำตาลนะคะซ้อกี้จะใส่อยู่หกช้อนโต๊ะนะคะ ความหวานปรับได้จ้า เกลือนะคะครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็จะมีผงฟูนะคะครึ่งช้อนโต๊ะคือกันนะคะ แล้วก็จะเป็นนมนะคะ นมจืดนะคะ จะใส่ยี่ห้อใดก็ได้นะคะซ้อกี้ก็จะเป็นนมโรงเรียนนะคะหนึ่งกล่อง แล้วก็กลิ่นวานิลานะคะสองหยด แล้วก็จะเป็นน้ำเปล่านะคะ แล้วก็จะเป็นน้ำมันสำหรับทอดจ้า แล้วก็จะมีไข่นะคะสามฟองนะคะ ไข่ไก่นะคะ จ้าเราก็เฮ็ดขั้นตอนต่อไปเลยนะคะเราก็จะตอกไข่นะคะ ใส่อีกถ้วยนะคะ เพราะว่าเพื่อจะได้เบิ่งว่าไข่เน่าหรือบ่เน่านะคะ จ้าพอไข่เฮาได้นะคะเราก็จะตีไข่นะคะ แล้วก็เกลือน้ำตาลนะคะ อ่าคนส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ ตีส่วนผสมให้เข้ากันเลยนะคะ ก็ตามด้วยนมจืดนะคะ ใส่ลงไปเลย แล้วก็คนส่วนผสมให้ละลายเลยจ้า นมเราก็จะแบ่งใส่นะคะ ค่อยๆใส่อย่าใส่หมดนะคะ ตามด้วยกลิ่นวานิลานะคะเราจะใส่อยู่ สองสาม หยดนะคะ แล้วก็ทำการคนส่วนผสมให้เข้ากันอีกรอบนะคะ พอเข้ากันดีนะคะเราก็จะเอาแป้งนะคะ ทั้งสามอย่างนะคะ แป้งสาลี แป้งข้าวเจ้า แล้วก็ผงฟูนะคะ มาร่อนใส่กับ น้ำไข่ที่เราเตรียมไว้เลยนะคะ ก็ร่อนแป้งเพื่อให้ขนมเนียนนะคะ ก็จะร่อนได้ประมาณนี้นะคะ ร่อนแป้งเสร็จนะคะเราก็จะคนส่วนผสมให้เข้ากันเลยจ้า คนส่วนผสมให้เข้ากันเลยนะคะ คนไปเรื่อยๆเลยจ้า อ่า ขั้นตอนนี้ก็อาจจะหนืดแน่นะคะ บ่เป็นหยังเนาะ ละลายแป้งนะคะ ขั้นตอนนี้นะคะ คนส่วนผสมให้เข้ากันไปเรื่อยๆเลยจ้า จ้าก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เราก็จะเติมน้ำลงไปนะคะ เติมน้ำลงไปเล็กน้อยนะคะ แล้วก็คนส่วนผสมอีกรอบจ้า คนแป้งให้เป็นเนื้อเนียนเลยนะคะ ถ้ารู้สึกแห้งไปเราสามารถเติมน้ำไปอีกนะคะ น้ำก็คือซอกี้ก็จะกะปริมาณให้บ่ถูกนะคะ เพราะว่าค่อยๆใส่ค่อยๆเติมแล้วก็คนไปเรื่อยๆนะคะ ถ้าได้ประมาณนี้เราก็สามารถเฮ็ดได้แล้วจ้า ขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาเสียบลูกชิ้นกันนะคะ ก็จะมีไม้แหลมนะคะเนาะ จ้า ก็จะมีไม้แหลมนะคะ สามารถตัดไม้แหลมออกก็ได้นะคะ เดี๋ยวมันจะแหลมเกินไป เราก็จะเสียบให้ได้ประมาณนี้นะคะ ให้พ้นหัวปลายแหลมออกมานิดนึงก็ได้นะคะ เพื่อแป้งเขาจะได้ติด เขาจะบ่หลุดนะคะ จ้า พอเสียบลูกชิ้นเสร็จก็จะได้ประมาณนี้ เราก็จะเตรียมไปจุ่มแป้งกันเลยนะคะ ก่อนอื่นก็ไปตั้งน้ำมันให้ร้อนนะคะ หม้อเราจะใส่เป็นหม้อทรงสูงนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ถ้าน้ำมันให้ร้อนนะคะ แล้วเราก็จะเอาขนมของเราไปจุ่มแป้งนะคะ เอาไส้กรอกเราไปจุ่มแป้ง แล้วก็จะไปจุ่มน้ำมันอีกรอบจ้า จุ่มแล้วก็หมุนหมุนหมุนนะคะ ถ้าบ่หมุนเดี๋ยวแป้งจะสุกบ่ทั่วกันนะคะ หมุนหมุนประมาณนี้จ้า ก็เฮ็ดเหมือนเดิมนะคะ เอามาจุ่มแป้งนะคะ ไส้กรอกมาจุ่มแป้งแล้วก็เอาไปจุ่มน้ำมันนะคะ แล้วก็หมุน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 นะคะ ไฟเราจะใส่ไฟแบบร้อนเลยนะคะ พอให้น้ำมันร้อนแล้วเราค่อยลดไฟมาเป็นไฟกลางนะคะ อ่า แล้วก็เฮ็ดไปประมาณนี้นะคะ เฮ็ดต่อไปเรื่อยๆเลยนะคะ แล้วก็ทอดไปเรื่อยๆนะคะ ให้เขาเหลืองสวยเลยจ้า จ้า เขาจะเริ่มเหลืองขึ้นมาอีกนิดนึงแล้วนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้เนาะ ให้เขาเหลืองให้ทั่วเลยนะคะ แล้วเราก็จะเอาไปพักไว้นะคะ แล้วก็มาจุ่มแป้งรอบที่สองกันต่อเลยนะคะ จะได้ประมาณนี้นะคะ เอาขึ้นไปพักไว้นะคะ แล้วเราจะมารอจุ่มแป้งรอบที่สองกันต่อเลยนะคะ จ้า ก็ก่อนที่จะจุ่มแป้งทุกครั้งนะคะ พยายามคนนำนะคะ คนแป้งพร้อมนะคะ อ่า เราก็จะจุ่มไปนะคะ จุ่มแป้งได้ประมาณนี้ เราก็เอาไปลงไปทอดเลยนะคะ หมุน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 นะคะ จุ่มไปประมาณนี้แบบนี้นะคะ ไปเรื่อยๆนะคะ จนสามรอบเลยนะคะ ผู้ใดจะได้แบบลูกใหญ่ๆก็สี่รอบห้ารอบไปเลยจ้า ซอกี้ก็จะเฮ็ดอยู่ประมาณสามรอบนะคะ จ้าก็จะเฮ็ดประมาณนี้เลยนะคะ หมุนหมุนหมุนให้เขาเหลืองกรอบหรือว่าเหลืองสุกเหลืองขึ้นมานะคะ จ้าแป้งรอบสองนะคะก็สุกเรียบร้อยนะคะ เราก็จะไปพักไว้เตรียมทอดรอบสามกันต่อจ้า จุ่มแป้งอีกรอบที่สามนะคะ จุ่มประมาณนี้เลยให้ทั่วเลยนะคะ ในประมาณนี้เราก็จะไปจุ่มทอดจ้า หมุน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 นะคะ ก็อยากแนะนำนะคะ หม้อต้องเป็นหม้อทรงสูงแบบนี้นะคะ แล้วก็ใส่น้ำมันแบบท่วมขนมเลยนะคะ จั่งจะเป็นลูกกลมนะคะ แล้วก็จะเหลืองสวยนะคะ จะบ่ไหม้ก่อนสุกนะคะ เฮ็ดประมาณนี้ให้เหลืองน่ารับประทานเลยจ้า ไปทอดต่อเรื่อยๆให้เสร็จเลยนะคะ แล้วมาเบิ่งตอนเสร็จนะคะ ผู้ใดที่อยากไปทำขายนะคะ ก็ลองไปทำขายเบิ่งนะคะ เมนูนี้นะคะ ลงทุนหน่อยนะคะ ได้กำไรหลายแน่นอนจ้า ซ้อกี้เฮ็ดนี่ก็จะได้ประมาณอยู่ที่ อ่ะ สิบเกือบยี่สิบลูกเลยนะคะ ก็ลองไปทำตามกันได้จ้า ก็เสร็จแล้วจ้า ขนมโป๊งเหน่งของเฮานะคะ หน้าตาเป็นตาแซ่บบ่จ้า จ้า เฮาก็มาลองชิมกันเบิ่งนะคะ เบิ่งข้างในกันนะคะ อืม แป้งเป็นเนื้อแป้งเหมือนเค้กเลยนะคะ อ่า ก็จะประมาณนี้ ลองชิมจ้า อืม นุ่มหวานนะคะ หอมนะคะ แซ่บบักคักจ้า ลองเอาไปทำตามกันได้นะคะ ทำง่ายเด็กๆชอบแน่นอนจ้า เป็นขนมโบราณเนาะค่ะเนาะ ตอนนี้ก็น่าจะบ่ค่อยเห็นแล้วนะคะ จะบ่ค่อยเห็นคนทำขายแล้วนะคะ ผู้ใดอยากไปทำขายก็ลองทำตามซ้อกี้ได้เลยนะคะ จ้า ไผเบิ่งมาฮอดตอนนี้แล้วนะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ซ้อกี้นำเด้อจ้า พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีจ้า